สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมบ่าวสถาพรครับ มายามไอ้ไส้เป็นทหาร อ่าสังกัดพส ทบน้ำกันครับทหารขนส่ง นะครับ
ครับ
ไอ้เพชรครับอยู่วงมาตุลีน้ำกัน หรือว่า อ่า ตอนนี้มันแค่จังคุณนะครับ
มนต์แคน
คือว่าคือในทหารคนกินคุณบุญคำคุณนะครับ
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไสตอนนี้
มาพอ ตอนนี้มาคุยกับพี่เล็ก ผู้จัดการส่วนตัว
อ๋อ
นะครับที่ทำงานกันมาแล้วก็ทั้ง
อืม
backup backup นะครับ
ครับ
backup
ที่แบกอัพเพิ่น
ทีมงาน
นะครับ
ทีมงานความพร้อม
ตอนนี้ไอ้ไอ้มนต์แคนอยู่ขั้นใดใช่
ตอนนี้ รถคันนี้ครับมันเป็นรถธรรมดา
อ๋อ
ที่เป็นมาพี่น้องครับ
อืม
สุดยอด อนาคตบ่าวสถาพรกับที่ได้ขี่ครับพี่น้องครับ
อืม
ขี่น้ำเพลินด้วยพี่น้องเออ
อืม
ขี่น้ำเพลิน
อันนี้คือทีมงานของแกมมี่ ครับ
กับมี่ครับกับมี่
ครับ
รถกา
มือมือมือใดก็ไพ่มา
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ไทยมา
มื่อนี้ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อ่ามนต์แคนมา
พี่เพชรมนต์แคน แก่นคูนเป็นนักร้องอันดับหนึ่งลูกทุ่งต้นๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีไฟ
ครับ
สู้ได้นะครับ
อืม
พี่เพชร จำนอยเป็นแต่งตัวกัน
ครับผม
สักครู่สักครู่ครับ
ได้ครับ
ทีมงานตั้งแต่อยู่หน้าถ้ำในก่อนเท่ากัน เป็นนุ่มรูปรอ
สบายดีนะครับ
สบายดีอาจารย์ส่งเพลงให้อาจารย์มิ่นเขาดนตรีให้
ครับ
ก็ มาฟังกัน
แยกย้ายกันไปทางไปทางมันอยู่ตรงนี้
เออเออ
แต่จีอยู่นะถ้ำ
เราทำอยู่ร่วมกัน อ่าเห็นจะเบี้ยงอย่างสมัยพันเลี้ยนหนังสือ ทำงานทำงานเลย
อืม ตอนนี้มาอยู่นี่แล้ว
มาประจำไม่นี่ นี่ครับอ่า เพชรดีละ ด้วยแล้วเห็นปะ
บ่รวยเป็นยังไงกับบ่รวย
ได้ลูกคนแล้ว
ผู้หนึ่งครับ
เนี่ย
ครับลูกสาว
เนี่ยคนเก่าวะนี่
จักผู้ใดผู้เก่า
อืม
หลายคน พอดีมาจากพี่ไส้ ใช่
ก่อน
ด้วยใช่ปะเนี่ย
แต่บ่มีโรคใช่แน่เนาะกอดกอดเอวกอดหยังกันได้ค่ายกันได้สำบาย
อืม
ย้อนโรคนี่แหละก็ยังบ่อยากให้เราลงรถ
มันก็หลายปีแต่ที่
ครับ
โควิด
แต่บ่มีโรคผีบ้านี่ก็ไปแน่ <laughs> เนาะไปเฮาก็ได้พอได้
อืมงานใกล้ๆ
นั่งกินข้าวกิน
ว่าให้ใกล้กันโควิด
นั่งกินข้าวคุยกันได้สำบายสำบายเนี่ย
งาน
ก็หาเนี้ยขาย
เพราะว่าบ่อยากให้เราลงกันมันเทื่อปฏิเสธบ่ได้อีหลีหรอกกันเขาเจ้าจี้ไกลๆเอา
พ่อขาย ไม่ขายอะไรประเดี๋ยวขาย ไอ้คนคนละ เพิ่นก็เลยอยู่ขนาดเลยแต่ถ้าไปศึกษาก็ได้เยอะ เขาจะที่ไปอยู่คุกเลยนะ
โอเค
มันยากโรคผีบ้านี่ล่ะจักโรคอิหยังดอก
วางสอง โอเคครับ อืม เอาเลยครับผ่านได้เลยครับ